สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับใบเตยนะคะ ที่นี่ที่เดิมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card แบบ random กันนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้ค่ะ อะไรที่ควรรู้ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะใบเตยสุ่มดูพลังงานให้คุณเลย ถ้าเป็นข้อความสำหรับคุณหรือประโยคที่คุณจะต้องรู้จริงๆ ก็ขอให้คุณสัมผัสมันได้เองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ 5 เหรียญ 10 ไม้ 1 ถ้วย The Fool แล้วก็ Queen ไม้นะคะ จงระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการที่คุณจะไปให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ กรณีที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ ให้คุณพิจารณาทบทวนให้ดี ก่อนการยื่นมือไปช่วยเหลือคนคนนั้นนะคะ มันมีโอกาสที่เราจะเดือดร้อนหรือเสียความรู้สึกจากการไปช่วยเหลือคนอื่น และเวลาจะลงทุนอะไรให้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ มีโอกาสที่จะลงทุนผิดประเภทได้ในเรื่องของการเงินจงรอบคอบและมีสตินะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะหนักสักหน่อย อดทนสักนิดแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกๆความพยายามจะได้รับผลตอบแทนที่สมราคาเสมอ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ อย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดพลังใจนะคะ ลุกขึ้นมาสู้ๆค่ะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ส่วนใครที่ถามหารักแท้หรือความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มันเริ่มจากตัวเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะคะ เริ่มต้นดูแลหัวใจดวงน้อยๆของคุณนะคะ เริ่มต้นหันมาใส่ใจพัฒนาตัวเองนะคะ เปลี่ยนลุคใหม่นะคะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้ดูดีมากยิ่งขึ้น คุณจะไปดึงดูดเอาความรักที่สวยงามเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังโดดเด่นเลยค่ะ กำลังมีเสน่ห์นะคะทำอะไรคนก็ให้ความสนใจ อยู่ที่ว่าคุณนะคะ จะเปิดใจรับเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า การเงินการทองมาจากความขยันภาคเพียรนะคะ อย่างที่บอกว่าการจะช่วยเหลือใครให้ดูดีๆ แต่ในเรื่องของการเงินนะคะ ในด้านของคุณใบเตยมองว่ามันก็พอมีเข้ามาให้ได้หยิบจับใช้สอยอยู่ ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะ ต่อมานะคะ ใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ พัฒนาตัวเองทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากเก็บเนื้อเก็บตัวอยากอยู่คนเดียว อยาก เก็บเนื้อเก็บตัวไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสามารถทำได้เลย ถ้าคุณต้องการคำตอบ ถ้าคุณอยากหาข้อมูลดีๆ ช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีในการพัฒนาตัวเองเลยนะคะ ต่อมาใบสรุปของเราไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว อะไรก็ตามที่คุณปรารถนา มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ